กลับมาอีกช่วงหนึ่งนะคะมาดูเรื่องการแต่งตั้งยกย้ายโผทหารในปีนี้ซึ่งเอาเถิดเจ้าล่อกันมาอยู่พักใหญ่
ครับ
ไม่ใช่เป็นการโยกย้ายอย่างที่เป็นอิสระเลยนะคะแต่เป็นการโยกย้ายที่ทหารนั้นใช้เสถียรภาพของการเมืองของนายกรัฐมนตรีต่อรองคือถ้าฉันไม่ปฏิวัติคือกองทัพเห็นแก่ตัวเองไงเป็นใหญ่คือกองทัพจัดระเบียบกองทัพก่อน
อืม ครับ
แล้วกองทัพจัดระเบียบเสร็จแล้วจะมาวางระบบกับเราหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ
อืม
เมื่อวานนี้ลุงกำนันบอกเลยนะเนี่ยปองอาจจะพูดว่าทหารยังไงนะลุงไม่เคยว่าเลยให้อิสระปองเลยแต่ลุงจะเล่าเรื่องทหารให้ฟังเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ
พอเล่าเสร็จปุ๊บหนูจะว่ายังไงหนูก็ยังว่าเหมือนเดิมนั่นแหละเอออาเธอตามสบายจ้ะ <laughs> คือแกไม่เคยมา
เออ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 
มาคุกคามหรือมาสั่งอ่ะแกไม่เคยมาสั่งเลยนะแกได้แต่นั่งฟังแล้วแกว่าอ่ะอ่ะเอามันเอากับมันเอากับมัน
ฮะ ครับ
<laughs> จะกดน้ำซะก็เสียดาย
เออ เออ
<laughs> กลัวน้ำเสีย คือเรื่องเป็นอย่างนี้จริงๆนักข่าว
ฮะ ยกย้ายกลางปีนะฮะอืม
นักข่าวเล่าให้ฟังว่าโยกย้ายกลางปีนี้เนี่ยเอาสถานการณ์การเมืองที่ร้อนแรง
อืม
เป็นตัวบีบนายกรัฐมนตรี
อืม
อืมคือบีบโดยการที่ดูว่าถ้าสถานการณ์การเมืองร้อนแรงขนาดนี้ฉันลองเอาบังเกอร์ไปสักห้าสิบบังเกอร์
ครับ
บัญชีรายชื่อหวานเลย
เออ
แต่เอ้า ไอ้พวกนี้มันปราบปรามเสื้อแดงแล้วฉันจะพูดกับเสื้อแดงยังไงเนี่ย
เออ
ใช่ไหมฮะมันจะพูดกับเสื้อแดงยังไงว่าทหารที่ออกมาปราบปรามเสื้อแดงแล้วฉันให้ขึ้นน่ะ
เออ
ก็เอาบังเกอร์ออกไปอีกร้อยบังเกอร์
ฮะ
เอ่อการที่มีบังเกอร์อยู่รอบเมืองมันก็ไม่ต่างจากการปฏิวัติ
เออ
ตอนนั้นร้อยเศษๆกันนะ
ฮะ
บัญชียังไม่ออกมา พอออกไปร้อยเจ็ดสิบหกบังเกอร์ปุ๊บปิดห้องคุยกันเลยกองทัพเรือเธอย้ายไอ้นี่นะฉันให้โผเธอกองทัพอากาศขอฉันใช้ห้องนะเพราะมันไปดักฉันที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมนี่พัดทองเล็กช่วยอะไรฉันไม่ได้เลย
เออ ฮะ
กองทัพอากาศให้ฉันช่วยนะฉันให้เธอโผนี้
เออ
กองทัพบกถ้าไม่ปฏิวัติเอาดอกไม้ไปเหน็บที่บังเกอร์ซะเอาน้ำพุฝอยไปลอง
ฮะ
เอาตุ๊กตาไปวางให้เป็นเสียกระบาลซะ
เออ
เดี๋ยวฉันให้เธอหวานเลยเพราะฉันเคลียร์กับเสื้อแดงได้แล้ว
ฮะ
เนื่องจากว่าเสื้อแดงเนี่ยเสื้อแดงเนี่ยที่ออกมามีปฏิกิริยาคือเสื้อแดงที่ เป็นชาวบ้านจริงๆมีปากมีเสียงแต่เสื้อแดงระดับหัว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 พวกนี้รวยหมดไง
ฮะ อ่า
พวกนี้แล้วแต่ว่าทักษิณยิ่งลักษณ์จะสั่งอะไรมันก็ทำอย่างนั้น
ขอแค่ได้เงิน
มันไม่มีอุดมการณ์มันมีแต่อุดมทรัพย์
อืม อืม
มันไม่มีเรื่องหลักการใดๆทั้งสิ้นมันมีแต่หลักกูยืนอยู่บนตัวกูของกูทั้งนั้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะออกมาต่อต้านทหารว่าทหารพวกนี้ออกมากระชับพื้นที่นะอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี
ฮะ อืม ฮะ
ไม่มีเพราะฉะนั้นกองทัพก็เล่นเอาเถิดเจ้าล่อกับนายกรัฐมนตรีมาเป็นเวลาสามสัปดาห์
อืม อืม
โดยการใช้บังเกอร์เนี่ย
ฮะยื้อกันไว้
บังเกอร์เนี่ยเป็นตัวต่อรองกับโผทหาร
อืม ฮะเอาบังเกอร์ไปต่อรองมันก็เหมือนกับเอาชีวิตประชาชนไปต่อรองหรือเปล่าเพราะว่าไอ้พวกเสื้อดำมันเตรียมมายิงเตรียมมาอะไรฆ่าประชาชนอยู่นี่
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาและเป็นการต่อรองโผทหารที่ถูกที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์กองทัพบกไทยเคยทำเสียกระสอบทรายกี่กระสอบเชียว
เออ อ๋อ ครับเออพอรัฐบาลเนี่ยป้อแป้ทันทีแล้ว
เพราะไอ้ดอกไม้ฉันได้ยินว่ามาจากลาบสิบเอ็ดสวยถูกจะตายห้าต้นห้าสิบบาทอะอะไรเงี้ยนะ
อืม เขาที่มาประดับบังเกอร์ฮะ
เออมาประดับบังเกอร์จึงออกมาเป็นโผดังนี้ค่ะ
ครับ
โผทหารที่น่าสนใจโยกย้ายกลางปีคือ พลโทวลิตโรจนภักดีแม่ทัพน้อยที่หนึ่งเตรียมสิบห้าเป็นนายทหารสายบุรพาพยัคฆ์พยัคฆ์คนนี้ดูไว้ดีๆจะขึ้นมาเป็นผบ.ทบ
อ่า ครับ อืม
คนนี้ดูดีๆมาลายนี้เลยค่ะ
นะฮะ
มาลายคนที่มาลายนี้เนี่ยคือถ้าไม่เป็นผบ.ซะก็ต้องเป็นหนึ่งในห้าเสือ
อืม
เหมือนเป็นคุณดาวพงษ์อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วคุณประยุทธ์ขึ้น
ครับ อ่า
น้องคุณประยุทธ์ก็เป็นภาคสามเนี่ยไหมฮะ
กำลังหลักอืม
ใช่จะเป็นอ่าคุณมลิตเนี่ยมาแรงมากแล้วมาเป็นคนที่ได้ขึ้นคราวนี้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อนามสกุล
ครับ
ก่อนหน้านี้นายทหารที่ออกมากระชับพื้นที่ต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลถึงจะได้ขึ้นคุณวลิตได้เป็นแม่ทัพภาคที่สี่ไปคุมภาคใต้
อืม ครับ
เพราะตอนนี้ภาคใต้นี่นายกรัฐมนตรีคุณพอสำเภานี่ไม่ได้สนใจเลยทั้งรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้สนใจปัญหาภาคใต้เลยคุณที่คอยถามนายกรัฐมนตรีชงหวานเนี่ยน้องต้องถามนายกบ้างนะว่านายกคะคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์ภาคใต้บ้างคะค่ะ
เออ
นั่นก็เป็นแผ่นดินไทยเหมือนกันนะคะเขาก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะคะนะคะอันนี้เป็นเป็นแม่ทัพภาคสี่
ฮะ
พลโทสกลชื่นตระกูลแม่ทัพภาคสี่นี่ก็ขยับขึ้นกินอัตราพลเอกในตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบก
ครับ
พลโทพิสิทธิ์สิทธิการเตรียมสิบเจ็ด ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกคือเคยแขวนมานานเข้ากลุ่มมานาน
อืม
ขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งแม่ทัพน้อยที่หนึ่ง พลตรีวราบุญยสิทธิ์เตรียมสิบแปดผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ซึ่งขณะนี้ที่ขณะนี้เป็นผบ.กำลังทหารควบคุมดูแลความปลอดภัยภายใน
อ่า ครับ
ขึ้นมาเป็นรองแม่ทัพภาคหนึ่ง ให้จับตาดูพลตรีวราบุญยสิทธิ์
อืม ครับ
ไปดูตอนที่มีการเคลื่อนไหว หลายๆครั้งดูว่าเขาอยู่ตรงจุดไหน
อืม
นั่นแหละคำตอบว่าทำไมขึ้นมาเป็นรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งโดย
ครับ
พลตรีอภิรัชต์คนสมพงษ์เตรียมยี่สิบผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบห้าลูกชายบิ๊กจ๊อดพลเอกสุนทรขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
เอ่อเป็นผบพลหนึ่งฮะ
เออผบพลหนึ่งผบพลหนึ่งรอ
อ่า ครับ ครับ
พลหนึ่งรออยู่ไหนฮะ
คือตำแหน่งเดิมของพลตรีวราบุญยสิทธิ์เนี่ย
ค่ะ
อ่าก็จะกลายมาเป็นคนที่ดูแลกองกำลังทหารควบคุมดูแลความปลอดภัยภายในกรุงเทพเนี่ย
อ่า
คนนี้จะดูแลพลตรีอภิรัชต์คงสมพงษ์
พลหนึ่ง พลหนึ่งรออยู่ไหนฮะออฟฟิศ
อยู่อยู่ตรงที่ไอ้ขวัญชัยเอาพวกไปปิดตอนนั้นอะปีห้าสาม
ดินแดงดินแดง
นะฮะ
ตอนปีห้าสามเนี่ยนะคะตอนพัทยาแตก
อืม
นั่งเฮลิคอปเตอร์กันออกมาปั๊บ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 มาลงที่ไหนฮะ
ฮะ
พลหนึ่งรออ
อ่า
ตอนมหาดไทยถูกตีแตก
ฮะ ฮะ
รถวิ่งรถกันกระสุนวิ่งออกมามาที่ไหนรู้ไหมฮะ
ฮะ ฮะ
พลหนึ่งรออ
อ่าแล้วที่สำคัญก็คือพลตรีอภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ยก็คือผู้บัญชาการราบสิบเอ็ดเนี่ยปีห้าสามอ่ะคนนี้
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนั้นที่ปีห้าสามก็อยู่เล่าเสียก็คนนี้ค่ะ
คันนี้ดูแล
ค่ะคือที่พื้นที่ประวัติศาสตร์ ได้หวนย้อนกลับคืนมาท่านจะยังมีแผ่นดินหรือมีหน้าอยู่บนแผ่นดินนี้ได้อีกเชียวหรือ
เออ
ได้อีกเชียวหรือเขากำลังล้อมกรอบคุณแล้ว
ฮะฮะ
เนี่ย ถ้าไม่ทำหนังสือถ้าไม่ทำหนังสือ The Power of Change นะจะไม่รู้เลยเรื่องโผทหารปีนี้
เออ
จะอ่านไม่ออก
ฮะ
เมื่อวานนี้โอ้ พอเห็นรายชื่อพี่แดงโอ้โห
เขาเรียกกันว่าผู้การแดงก่อนหน้านี้อืม
แล้วพี่แดงเนี่ยอยู่ในสถานการณ์สนามรบที่ไทยคม
เออ
ในปีห้าสาม
ครับ
ต้องซื้อต้องซื้อรายงานข่าวบอกว่าในส่วนของกองทัพเรือนะคะก็ปรับย้ายพลตรีวินัยกล่อมอินผบ.หน่วยซิล
ครับ
คนที่ออกมาแฉครั้งแรกเลยว่าคนพวกนี้จาบจ้วงมักใหญ่ไฟสูง
อืม
นะจาบจ้วงมักใหญ่ไฟสูงแล้วก็มีการกล่าวหากันว่าผบ.หน่วยซิลเนี่ยมาช่วยเป็นกองกำลังกปปสแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะรัฐบาลนี่ข่าวกรองแย่มาก
อืม
เขาไปช่วยคปท
<laughs> ไม่ใช่
อ้าว
เออ
ไม่ใช่เหรอ
เอออันนั้นเขาไปหาข่าวถูกจับได้
อ๋อนึกว่าไปช่วยคปทเพราะเห็นว่าบางทีก็เป็นชายนิรนาม
ไม่ใช่ ครับ
บางทีก็เป็นข้าวโพดคั่ว
ไอ้นั่นมันพวกป๊อปคอร์นไม่รู้ว่าใคร
เออบางทีก็เป็นป๊อปคอร์นบางทีก็เป็นชายนิรนามตกลงไม่ใช่เหรอ
ครับ ไม่ใช่ฮะ
อ๋อไม่ใช่แต่ว่าคราวนี้เนี่ยผบ.หน่วยซิลเนี่ยพลเรือตรีวินัยกล่อมอินเนี่ยไปแขวน
เออ
ถามผบ.ทรพลเรือเอกณรงค์พัฒนาใสว่าไปแขวนที่ไหนบอกไม่รู้
ครับ
ยังหาที่ให้ลงไม่ได้
เออ
เออจริงเอาไปแขวนไว้ก่อนสามปีหกเดือนใช่
ทั้งที่หายากนะฮะหน่วยซีลเนี่ยระดับสูงเนี่ย
สามปีหกเดือนไปเป็นพลโท
อืม ครับ
ไปเป็นพลเรือโทผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพเรือ
อืม ฮะ
คือกันไปเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษไปเลย
อืม
ทรงคุณวุฒิไม่พอนะพิเศษอีก
ฮะ เออ
อยู่กองทัพเรือ
ในขณะที่ยังหาคนมาแทนเนี่ยจริงๆยังหาไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่าหน่วยซีลนี่ยากมากยากมาก
อืม ฮะ
ยากมากเขาก็ไปเอาคนเก่าคนแก่ไหนมาไม่รู้
ใช่ใช่ไปยกคนเก่ามาแปะไว้ก่อน
คือ วิธีการของทหารแบบนี้เวลาการเมืองเข้ามาคุกคามซึ่งทหารเดี๋ยวนี้อ่อนแอไง
ฮะ
สมัยก่อนการเมืองอย่าว่าแต่คุกคามเลยนะแค่การเมืองมีลมหายใจคิดว่าเอ๊ะปีนี้กูจะโยกโผทหารแบบต่อรองกับมัน
อืม ฮะ
โดนตบเท้าแล้ว
เออ เออ
เออโดนตบเท้าเดี๋ยวนี้เหรอโอ้ยสบาย
ฮะ ฮะ
คือนักเรียนในร้อยยุคนี้นะยุคนี้นะถ้ายังเรียนที่เขาชะโงกนะน้องชะโงกดูตัวเองก่อนเลย บอกเลยต่อแต่นี้เป็นต้นไปอย่าให้การเมืองเข้ามาคุกคามกองทัพ
ฮะ
กองทัพต้องมีเอกภาพและเป็นอิสรภาพต้องมีความมั่นใจยึดถือเอาชาติประชาชนเป็นหลักไม่ใช่ปล่อยให้เกี่ยวกุ้ยที่ไหนก็ไม่รู้มันออกมาประกาศว่ามันจะแบ่งแยกดินแดนกองทัพยังทำไม่รู้ไม่ชี้เลยเออเลอเออเตอนี่มีไหมมีภาพที่เขาในโลกออนไลน์เขาเขาทำมาคุณประยุทธ์ใส่เสื้อสีชมพูและทัดดอกไม้อะ
เออ
มีไหมถ้ามีเอาขึ้นหน่อยเออฉันอ่ะฉันกล้าฉันกล้า
ฮะแล้วจริงๆเนี่ยกฎหมายโดยกฎหมายโดยระบบในปัจจุบันเนี่ยเขาปกป้องกองทัพให้มีการบริหารจัดการภายในไม่ให้ฝ่ายการเมืองมาแทรกแซงได้เยอะแล้วนะ
โอ้ยน้องเอ้ย
ต่างจากสมัยก่อนแล้วนะ
น้องเอ้ยกองทัพสมัยนี้นะคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ตามน้ำยังอยู่
อืม อ๋อ อ
คือทุจริตคอร์รัปชันก็ผิดตามน้ำก็ผิด
ครับ
ใต้โต๊ะก็ผิดสามคำนี้ผิดหมดและต่อจากนี้ไปปฏิรูปประเทศไทยต้องไม่มีอีกแล้วทุจริตคอร์รัปชันใต้โต๊ะตามน้ำไม่มีอีกต่อไปแล้ว
ผลประโยชน์นะ อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าพอเป็นนายทหารใหญ่ตามน้ำแล้วแปลว่าถูกไม่ใช่ผิดนะเอาเงินเดือนไปเลยปรับโครงสร้างทหารตำรวจข้าราชการปรับโครงสร้างใครดีขึ้นมีเอาเงินเดือนไปเลยดูแลตัวเองให้สมภาคภูมิและศักดิ์ศรีของความเป็นทหารตำรวจข้าราชการแล้วดูแลประเทศนี้
อืม ครับ
ทุกคนไม่ต้องโกงกันได้ไหมบ้านอื่นเมืองอื่นเขาไม่โกงกันเขาอยู่ได้นะ
อืม
และถ้าใครโกงกันเครื่องมือจับต้องได้แล้วขายทิ้งได้กฎหมายดำเนินการได้มีบทลงโทษได้ไม่ใช่อยู่กันแบบอย่างนี้ไปวันๆค้ายาเสพติดนี่มีคนกราบตีนน่ะเพราะมันอยู่ในนามของนักการเมือง
อืม อืม เออ ครับ
ค้าอาวุธสงครามมีคนกราบตีนน่ะเพราะมันอยู่ในนามของข้าราชการ
เออ
ใช่ไหมใส่เสื้อนักการเมืองใส่เสื้อข้าราชการแล้วกูทำผิดคิดชั่วไงก็ได้ลูกเขาเมียใครไม่ไม่สนใจเลย
ครับ
คือผิดทั้งกามมาวาจาผิดทุกอย่างศีลห้าไม่ต้องพูดถึงเวลามันเข้าวัดไอ้พวกนี้ก็บลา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 แล้วก็มันทำให้เลอะเทอะไปหมดเลยความชั่วร้ายมันก็แผ่กระสานซ่านเซไปหมดเลยถูกไหม
อืม อืม
คือเราโตกันจนบัดนี้แล้วพูดจากันรู้เรื่องแล้วอยู่ในบ้านไม่สามารถจะมีแผ่นดินที่ดีได้
ครับ
อยู่นั่งนิ่งเฉยมีบ้านเมืองที่ดีไม่ได้ต้องเดินออกมาพนักงานออฟฟิศอย่าอยู่ไปวันๆเดินออกมานี่มากินข้าวครัวก็แค่ก็ได้
ครับ
ครัวภาคใต้ก็ได้คือมาไม่ต้องทำอะไรกินข้าวเราอย่างเดียวก็ได้
เออ เออ
เราไม่ว่าอะไรใช่ไหมมาถึงไม่ต้องอะไรเลยมากินข้าวเราก่อน ยืนฟังเราตอนกินข้าวจบก่อนไม่ชอบกลับบ้านไปนะมาชอบยืนฟังดูต่อคิดเห็นตรงกันเดินด้วยกันไปด้วยกันแก้ไขปัญหาบ้านเมืองด้วยกันด้วยสองมือเปล่าๆนี่แหละคืออย่าไปหวังพึ่งว่าโอ๊ยพี่แดงมาแล้วอะไรแล้วแต่พี่แดงเนี่ยมาเนี่ยดี
อืม อืม ครับ เออเอ้ยไม่ได้ฮะ อืมให้เขาทำหน้าที่เขา
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่แดงเนี่ยเป็นเจ้าของเจ้าของนโยบายกำจัดจุดอ่อน เมียแกไง
อ๋อ เอ่ออะไรนะดรกฤติกาหรือเปล่าเออเออเอาละฮะ
เมียแก เมียแกกำจัดจุดอ่อน
คงสมพงษ์อ๋อไม่น่าล่ะ
คุณถูกกำจัดจุดอ่อนเพราะฉะนั้นยิ่งลักษณ์แกเป็นจุดอ่อนประเทศไทยพี่แดงขึ้นมาแกระวังเจอดรกิติกาเดินไปทำเนียบรัฐบาลเถอะ
<laughs> ครับ ฮะ
คุณถูกกำจัดจุดอ่อน จุดอ่อนไม่ใช่สิวเซียนนะจ๊ะ
ครับ
กำจัดง่ายนะฮะ
เออผู้การแดง
มาดูเรื่องจากเรื่องทหารแล้วเนี่ยมาดูเรื่องที่ดินหน่อยนะฮะแก๊งเก่งที่ดินสะอื้นสะอื้นยังไงคือเรื่องเรื่องเป็นงี้หลังจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยที่บอกว่าพรบกู้เงินสองล้านล้านที่รัฐบาลดำเนินการเนี่ยผิดกฎหมายนะทำให้นายกรัฐมนตรีออกมาแหกปากโวยวายฟูมฟายน้ำลายไหลอยู่เนี่ยร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายทุรนทุรายถามจริงเหอะร้องไห้เพราะอะไรเพราะเรื่องอะไร
ฮะ เออ ฮะ เออ
เรื่องสองล้านล้านหรือเรื่องที่ดินที่เก็งไว้แล้วมันหลุดลอยไป
เออ
ถามจริง
หรือว่ากลัวใครที่เก็งที่ดินไว้เขาจะไม่รัก
เก็งที่ดินเอาไว้แล้วเออใช่เออหรืออะไรบอกมาหน่อยขอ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 ถามนิดนึงได้ไหม
ครับ
เอาเรื่องจริงๆดีกว่ายิ่งลักษณ์
เออ
เพราะว่าหน้าตาแย่มากเลยไงเหมือนกินไม่ได้นอนไม่หลับอ่ะหน้าตาตุยๆแล้วนี่บอกได้เลยนะถ้าแต่งหน้าเองไม่เป็นนี่ให้จ่ายตังค์ไปช่วยจ้างช่างแต่งหน้ามาหน่อยคิ้วยังกระขวานเลยอ่ะ
เออ ครับ
เออแข็งเกิน คืออย่างนี้คือฉันสวยกว่าอ่าว่าไปเขาบอกว่าการลงทุนโครงสร้างรถไฟความเร็วสูงถูกระงับ
ครับ
เพราะไม่มีตังค์นี่
อ่า
ไม่มีตังค์แล้วนี่ไปล่อเข้ามาแล้วที่เกาหลีทำไงอ่ะ
เออ
จีนเนี่ยเกาหลีอ่ะ
เออ
ไปฟาดในหน้าเข้ามาแล้วอ่ะ
ฮะไอ้โครงการน้ำเหรอ
เวลาไม่เกาหลีด้วยเกาหลีด้วยจีนด้วยเออจีนด้วยเกาหลีด้วยเวลาไปฟาดในหน้าเขามาแล้วแล้วขายที่ดินให้เขาไม่ได้เดี๋ยวเขาตามอะไรยิงทิ้ง
รถไฟด้วยเหรออืม เออ เออ
แล้วนี่มันไปฟาดในหน้าเขามาแล้วทำไงอ่ะ
คืนเงินเขาดิ
คืนได้ไงอ่ะ
อ่า
ปัดโทเนื้อในปากหมาข้ามสะพานยังเห็นเนื้อใหญ่กว่าในในเงาน้ำเลย
เออ เออยังยอมคายอ่ะ
เนื้อในปากหมาหมาเดินข้ามสะพานก้มลงไปเนื้อในเงาน้ำใหญ่กว่าในปากกู
เออ เออ
ยังค่ะ
แล้วปรากฏว่ามันกลายเป็นแค่เงาในน้ำอ่ะทีเนี้ย <laughs> มันไม่ใช่เนื้อจริง
ให้เงาในน้ำ เจอ เจอศาลรัฐธรรมนูญ
ก็เลยแห้วก็เลยร้องไห้เลย
กินแห้วไม่ได้นะแห้วเป็นแป้งกินแล้วอ้วนอ่า
เออ <laughs>
เรื่องเรื่องเป็นอย่างนี้ราคาที่ดินตามแนวรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยนะฮะ
เออ อ่ะ
ถูกกลุ่มนายทุนคว้านซื้อเก็งกำไรไปหมดแล้ว
ครับ
ก็ไหนน้องบอกพี่ว่าให้ซื้อไงฮะ
เออ
เออน้องทำอย่างนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวพี่ไม่รักนะเนี่ย
เจ็ดวันต่อจากนี้ไม่เจอกัน
โอ
ร้อง้ไห้
ยร้องไห้อ๋อเพราะเรื่องนี้อ่ะ
ร้องไห้ ร้องไห้
อืม
เขาบอกว่าอย่างนี้นักลงทุนนั้นฝันสลายจากการจับจองซื้อที่ดินรอบโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงตั้งแต่อะไรสระบุรีตรงหนองสาหร่ายปากช่องโอ้โหซื้อไว้ซื้อไว้ซื้อไว้หนองสาหร่ายปากช่องใครมาจากหนองสาหร่ายปากช่องบ้าง
ฮะ
หนองสาหร่ายปากช่อง นครอำเภอเมืองนครราชสีมาโครงการไม่เกิดตามแผนนักลงทุนพับแผนไว้ไม่ต้องตกใจเอาไว้หลังคู่ยังมี
เออ ฮะ เออ
เขาบอกว่าอย่างนี้ราคาที่ดินในตัวเมืองนครราชสีมาปรับตัวสูงขึ้นตารางวาละแสนห้า
ฮะอ่า
แสนห้า
เก่งกำไรเก่งกำไร
<coughs> จากที่พอล้มเลิกไปตกลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็เหลือประมาณเท่าไหร่อ่ะ
หวบเลยอ่ะ
เหลือแสนเดียว
เออแสนสองประมาณเนี้ย
เหลือแสนสอง
อืม
แล้วมันจะหล่นอีกนะจะหล่นอีกนะเพราะว่าถ้าอีพวกนี้อยู่เนี่ยไม่มีทาง
ฮะ ครับ
ก็มีการ
เป็นราคาเก็งกำไร
ใช่ส่วน คอนโดคอนโดมิเนียมที่เกาะตามรถไฟไปเช่น
อืม ครับ
พัทยาโคราชหัวหินตกลงเลย
เออ
บ้านพักตากอากาศชะลอเลยหล่นหมดเลยกระทบมากเลยเป็นไปมากเลยตอนนี้ผู้เก็งกำไรนี่สะอื้นกันหมดเลย
ฮะ ฮะ คือมันกระทบพวกที่เก็งกำไรเนี่ยแต่เศรษฐกิจที่แท้จริงเนี่ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าพื้นฐานยังดีอยู่
ไม่เป็นไรดิฉันก็ถอยจนไม่รู้จะถอยอย่างไรแล้วจะทำกันอย่างนี้เชียวหรือดิฉันเองเนี่ยเห็นว่าทหารตายคาสนามรบอย่างไรดิฉันจะอยู่วันนี้เพื่อรักษาประชาธิปไตยและจะตายในสนามประชาธิปไตยอย่างน้อยให้เราได้มีความยุติธรรมอยู่ในสังคมกันบ้างคุณจะบอกว่าจะต้องไม่มีตระกูลนี้จากประเทศไทยเลยเชียวหรือตอบว่ายังไง
อืม ครับ เออ อืม
ยิ่งลักษณ์ถามว่าเมื่อวานนี้ยิ่งลักษณ์ถามว่าคุณจะบอกว่าจะต้องไม่มีตระกูลนี้อยู่ในประเทศไทยเลยเชียวหรือคำตอบคือ
ใช่
คุณจะบอกว่าจะไม่ให้มีตระกูลชินวัตรอยู่ในประเทศไทยเลยเชียวหรือคำตอบคือ
<laughs> เนี่ยพูดจากใจเลยนะ
ตอบเป็นภาษากลางสิฮะภาษากลางภาษากลางสิฮะอ่าคุณจะไม่ให้ครอบครัวชินวัตรอยู่ในประเทศไทยเลยเชียวหรือ
เดี๋ยวพูด ตรงจริงเลย
แล้วนกหวีดอยู่ไหน
<laughs>
เป่านกหวีดเสร็จแล้วเป่านกหวีดเสร็จแล้วสั่งสอนยิ่งลักษณ์สามอย่าสามอย่าสามอย่าเอาเต็มตัวสามอย่าสามอย่าหนึ่งสองสาม ความพร้อมเพรียงเป็นบ่อกเกิดของความสมัครสมานเราไม่สามารถ